มีต้นไม้ตรงกลางน้ำด้วยอ่ะ
ใช่
มาจากไหนอ่ะ
ไปเร็วรีบเร็วเดี๋ยวเรือออก
เก๊ก็ได้
จะ11 โมงแล้ว เรือออกตรงเวลา ดูนี่เกาะแสมสารน้ำใสมาก นู่น ไปโอ้แต่คนไม่เยอะ ไปกันหมดแล้วเนี่ย
จริง
ใช่ นี่ตัวเล็กก็มีไปรีบขึ้นเรือ <laughs> ประเด็นคือรีบขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวปลาค่อยคุยกัน กูดำแบบนี้แหละ ตายนกกระตุย
ก็ตุย
ตายให้ขึ้นเรือพอดีเลยไหม
อ๋อโนโฟมนั้น
อ่าใช่
ขึ้นเรือยังเหรอ
ไปสิ บัตร เช็คตรงนี้ก่อนนะ อันนี้อยู่ในแผนหมดนะครับไม่มีนะเรื่องตะกุกตะกักอะไรไม่มีอยู่แล้ว
ขึ้นไหมอ่ะ ไม่มีค่ะไม่มีอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่อง ขอถ่ายรูปนิดนึงก่อนนะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ เรือ อยากขึ้นแล้วอ่ะ
รอกันดิ ตืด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  ครับ ไป โอ้ย เฮ้ยยิ้มแย้มป่ะ เอาไปแอปหน่อยยิ้มแย้มหน่อย <laughs> อ้าว มอนสเตอร์
นี่เรา สวัสดีค่ะ เราจะข้ามไปที่เกาะแสมสารเราจะไปเที่ยวที่เกาะแสมสารกัน ไปเที่ยวที่เกาะแสมสารค่ะ จังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรี เย้ เย้ขึ้นเรือดู
ไป
อยากหาประสบการณ์ก็เก็บตังค์ที่แม่ให้ไว้เอาไว้ถ้าอยากหาประสบการณ์ก็ไป แต่ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นจริงเขาไม่อยากหาประสบการณ์ก็ไม่ได้ว่าแต่แม่แค่พูดไว้ ไม่ได้ห่วงอะไรห่วงเรื่องเขาเมารถกันนะ
ไปตรงน่ากลัวก็ไม่ต้องดูไปดูตรงที่มันน่าสวย ไปกับพี่เขา
วันนี้เที่ยว3 โมงรถแล้วรถอีกอะไปดูอะ นักเรียนก็จะกลับ3 โมง
ครับ ครับ อ้าวพ่อแม่แม่ลูก มา
ขึ้นรถกันต่อค่ะ เย้
<laughs> เย่เต็มหรือเปล่า ถ้าเต็มก็ต้องรอก่อน ลองไปดูก่อนเต็มเปล่า ใช่นีโม่
กินข้าวมาเอง รอคิวรถรอบต่อไปค่ะ เมื่อกี้รถเต็ม เราเป็นแก๊งรอรถต่อไป
อ๋อเหมาะสำหรับผู้ที่
โอ้ย
ทาครีมกันแดดกันหน่อยไหม
ทา ที่นี่ที่นั่นที่นู่น
ครั้งแรกที่ไหนล่ะ
能拍这儿吗？你能拍这个吗？可以，就是死了。
ก็อันนี้หนึ่ง
อันนี้เรามาใกล้ๆแล้ว บ๊ายบายกลับแล้ว
ได้เลยเราจะกลับแล้ว
ไป
เฮ้ยมันยังเลยคออยู่เลย
อืม
มันไปแล้ว
หมดกัน
หมูมันอยู่นู่นแล้วด้วย
ไหน รออีกรอบเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวเขามารับอีกรอบ
ไปดูหมูดีกว่าไหม
ไปสิปะ
ไปดูหมูก่อนหนูอ่ะ
เอาของไปวางก่อนแล้วก็ไปดูหมู วางของกัน
วางของก่อน
มาถุงกว่าๆขากลับกับสามถุง ไหน มันไม่ปลอมมันชื่อมันเป็นของมัน เออ
เอาเปล่าลูกลมอ่ะนี่ไปถ่ายก่อนเดี๋ยวรถมา
ไหน ไปดิปะ
เออไป
กระเด็นหมดแล้วทรายอ่ะ เล่นเลยเอา
ไปก่อนนะคะ
นี่สาหร่ายเหรอ
วิ่งนะคะ
สาหร่ายเหรอขอดูหน่อย ซีเกรฟหรือเปล่าเนี่ย มีซีพ่อนี่ซีเกรฟหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมันแห้ง
ทหารเขากลับทหารเนี่ย ผมไปดูพี่ทหารใส่ชุดทหาร
ฮะ
นี่พี่ทหารเขาใส่ชุดทหารกลับบ้านนะ
พ่อดูหมูสิ
เฮ้ย
หมู
bye bye หมูไป
บายหมูอ้วน เดี๋ยวหมู
bye bye หมู
หมูมันหาอะไรกินอยู่ ขอดูหน่อย
ไปแล้ว ไปแล้วพี่ทหารเขารอแล้ว bye bye หมูก่อน
เขากินทรายอยู่เหรอ สงสัยเขากินทรายอยู่
เขาคงหาอาหารอยู่ลูก bye bye พี่หมู
ป้าพี่หมูเขากินอะไรอ่ะข้าวโพด
อาหารไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่แบกของขึ้นแล้ว
เขากินอาหาร เขากินอาหารหนักแบบหนูเลยอ่ะ
เออ
บายบายพี่หมู
เบยเบย
แล้วเสร็จแล้วเราขึ้นเรือกลับไปด้วย
ใช่
แล้วก็บายบายบลูเบอร์รี่ปลอม แม่ไปด้วย
นี่ไงนิโม่
เนโม
ไปขึ้น <laughs> เออ
ไม่รู้ที่กำลังตายอยู่จากพี่ปูยักษ์
อ่า
บายบายบลูเบอร์รี่ปลอม ตรงโน้น
อ่า เออ
บายบายบลูเบอร์รี่ปลอมตรงโน้น
แล้วมันควรจะเป็นแบบว่ากลับมาแล้ว
เราจะพ่อ
ค่ะ
เราจะไปแล้วเราจะขึ้นเราอยู่บนรถแล้วเราจะไปแล้ว
ใช่
บาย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 ทุกคนที่เราเจอกัน
มันใช้ยังไงมันก็มีน้อยอยู่แล้ว
บายบายปูยักษ์ บายบายปูเอาไปแล้วเฮ้ย สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
และกอดอยู่
กลับบ้านแล้วค่ะ
เราจะกลับบ้านแล้วค่ะและเสร็จแล้วเราจะขึ้นเรือกลับบ้าน ลมแรงจังเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ใช่รถมันวิ่งเร็ว ลมก็เลยแรงด้วย
โอ้ต้นไม้ เราจะขึ้นเรือแล้วเพราะว่าเราถึงแล้ว
ใช่
หินเต็มเลย เจอตุ๊กแกด้วยตรงโน้นอ่ะ
<laughs> ตุ๊กแกเลยเหรอ อ้าวมาไป
หิวอ่ะ
อืม
หิว
เออ
อยากกินเซเว่นอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวไปฟังก่อน
คุณแม่เหรอครับ
แม่นะครับเสื้อเหลืองข้างหน้าครับ
นึกว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ <laughs> อันนี้แม่เลี้ยงเดี่ยวฮะพ่อไม่ช่วยเลี้ยง
ครับเพิ่งมาครั้งแรกเหรอครับ
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง โอเคไหม
โอเคครับ <laughs> สนุกเลย
สนุกเลยเนาะมาไป
ความ snorkeling หนูความ
บอกพ่อบอกชวนพ่อมาอีก
ครับ
หนู snorkeling ดีขึ้นหน่อย
แล้วลูก
เออ
ดีแล้วอยู่ชั้นไหนแล้วหนูน่ะ
เออปสาม
ป.3
ภาษา
เทอมสอง
โอเคโตแล้ว
<laughs>
ผู้หญิงเด็กเด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะ
โตเร็วครับโอ้
ครับเด็กโตเร็ว
กินเยอะเกิน
<laughs>
กินเยอะเกินพ่อหนูอยากกินเซเว่นอีกอะ
เออเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน
บอกพี่ยาต้องมีการคืนนี่นะ
ข้างบนก็มี ตรงไหนก็ได้
ไอ้คุณได้แก่นโทรมายัง คุณได้แก่นโทรมาไหม
โทรมาครับผมจะใช้เรือพรุ่งนี้ ผมเลยบอกว่า 4 โมงเย็นน่ะแต่ในผมต้อง10 นาที
โอเคเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อผมจะทางนี้ออกช้าไป เดี๋ยวเพื่อต้องเที่ยวเยอะ
ปีที่แล้วไปเกาะหลีเป๊ะน้องปายยัง speak อังกฤษกับพวกพี่พี่เลย ใช่ปะจำได้ปะ
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวร้อนนะบัง เอาเนี่ยบัง อืม เอานั่น